อุบลหนาวแล้วนะพี่น้อง อากาศดีมาก ฮะ สวัสดีตอนเช้าที่อุบลครับ วันนี้ มีทีมจักรยานเขา ปั่นมาแล้ว เรากำลังไปช่องเมก ยินดีต้อนรับสู่ ช่องเมกครับพี่น้อง มาถึงแล้วนะครับ รถปากเซกรุงเทพเนาะ นี่ รถมาถึงแล้วโอ้โห มากันเร็วเหมือนกันเนาะ นี่ ฮ่า ไปถึงปากเซประมาณเก้าโมง สวยจริง รถปากเซกรุงเทพครับวิ่งแบบยาวๆเลยน่าจะมาตั้งแต่ ห้าหกโมงเย็นนะมาถึงที่นี่ก็ ประมาณแปดโมงแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไป ด่านวังเต่า ฮู้ฮู้ อากาศเริ่มเย็น โอ้โหขนเสบียงกันคนละถุงสองถุง <laughs> บาส คือจิมเมาเนาะ นี่คนละแพ็คสองแพ็คเลยนะเบียร์ลาว <laughs> ถึงแล้วนะครับ ด่านวังเต่า นี่ผมมากับกุ๊กไก่ นี่รถ ถึงแล้ว รถปากเซกรุงเทพ นี่ เดี๋ยวสักครู่เอ๊ะรู้ว่าคนน่าจะเดินข้ามมาหมดเลยนะ เขาน่าจะเอากระเป๋าไว้แล้วก็ น่าจะข้าม เดินแล้วก็ไปขึ้นตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย ผมมากุ๊กไก่ด้วยฝั่งนู้น นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ตรวจตมของสปป.ลาว อ๋อ
โอเค ลงไปส่งตลาดดาวเรืองหรือว่า
โอ้ ขอบคุณขอบคุณ ผู้ไก่ว่าไง ฮะ ไปไป โอ้โห
มีมีคนขึ้นนี่
ไปอ่ะ
ยางหน่อย
อึ๊บ
อ่าหมูหมู
นี่เราถึง ด่านแล้ว เอารถปากเซมาสองคันเลยบอก โอ้โห มีสองคันนะผมนึกว่ามาคันเดียว โอ้โห นี่ร้านขายของ ข้างล่างนะ บัวลงบัวเลยเหล้ายาปลาปิ้งก็ยังมี ถึงแล้วนะครับสปป.ลาว ปากเซ ตอนนี้มีอเมซอน เงียบกริบนะวันนี้ ทุกทีมาช่วงสงกรานต์ช่วง ปีใหม่นะคนจะเยอะมากนะ ตอนนี้เงียบ แต่มันก็ชุ่มฉ่ำนะ นี่เป็นตลาดนะไม่ได้เดินสักที ตลาดขายเหมือนคล้ายๆโรงเกลือนะ
ตัวใหญ่นะ หน้าตายิ้มหวานมาก น้ำของเออเรากำลัง
คือแตกต่างจากตอนสงกรานต์เนาะตอนสงกรานต์นี่เต็มแน่นเลยเลย
ทอดหมู เต็มเลยนะ
<laughs> ตอนนี้ผมมีคนเลย
โอ้ ก็เจียวหมูหอมๆเลยนะ
<laughs> นี่
เขาทำเมนูอะไรไม่รู้นะ
เนาะคนเดินทางน้อยเนาะเออ
นี่คือท่ารถตรง ด่านวังเต่านะ
นี่
ที่จะเป็นคิวรถตู้ไปตัวเมืองปักเสครับทุกคน
อ้ายแล้วแล้วอย่างอย่างวันที่สิบอะท่าหลวงเขามีงานแหละปากเซเขามีงานบ่
ถึง
เออ
สดๆร้อนๆครับ
ก็หรือว่าเขาไม่ได้ทำทั่วประเทศเนาะ
อันนี้กำลังทำเมนูอะไรครับ
ไม่ได้ทำทั่วประเทศ
เออ
หลวงเวียงจันทน์
อ๋อมีเฉพาะเวียงจันทน์เนาะ
ทอดหมูเฉยๆอ๋อนึกว่าจะผัดกะเพราผัดอะไรไม่ใช่นะ ทอดเฉยๆทอดซื่อๆทอดซื่อๆ โอ้โห
ไปหอดใช่ครับ
ใช่ไหม ลวกเฝอ
ไปดาวเรืองครับ
กับ เรื่องราวการเดินทางครับ
<laughs> ต้มใส่น้ำมัน
เอออ๋อ
ไป
ไปปักซีกันหน่อย โอ้ยได้รับรถใหม่
โอ้โห รถใหม่
เออรถไฟรถไฟรถไฟ
หอมไหม
และแล้วปากเซก็มีรถเขียวพี่น้อง
โอ้ยรถใหม่เอี่ยมเลยกินกินใหม่อยู่เลย
เออไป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 
เกียร์
โอ้โหเป็นไงล่ะ
นี่รับรับเขายังไม่เอาออกเลยนะ
อ่า
เออ
โอ้เพิ่งวิ่งอะครับไอ้
ฮะ
เพิ่งวิ่งอะครับ
เพิ่งวิ่งเหรอ
วิ่งมาเลยหาเดือนแหละ
ห้าเดือนแล้ว
โอ้ห้าเดือนแล้วไปไปไป
อ๋อ
นี่แหละเขาเรียกว่าดวงครับผม
นี่ครับ ดวงเราโชคดี
อ่า
รถเขียวนะครับเป็นรถมินิบัส
อ่า
เป็นรถประจำทาง
เป็นรถประจำทาง
เออ
อ่า
อันนี้เป็นห้อไหนนี่
ตอนเล่าเรื่อง
ดาวเรืองโอ้โหเอาแล้วทำไมไม่มีคนนั่งเลยอ่ะ
เอาดาวเรือง คนไม่ไม่ค่อยรู้หรือเปล่า
มันหอดชั่วโมงผมบอกเลยเนี่ย
อ๋อ
อ๋อมันมีเวลาออกของเขานะ
ถึงเวลาออกมันไม่มีคนนั่ง
โอ้นี่นะครับ
แสดงว่าหลายๆคนไม่รู้
เฮ้ยนี่เรารีวิวเลยให้คนรู้ครับใครมาปักเซวังเต่านะ
คนรู้ว่าปากเซก็มีรถมีรถเขียวนะ
เขามีรถประจำทางเป็นรถเขียวแบบนี้นะเป็นรถประจำทางครับ
นี่เราเห่อเราเห่อ
โอ้
นี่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 
วังเต่าดาวเรืองนะครับปักเซนะ
กันมา กันมาอันนั้นพี่อันนั้นผมสิพาขึ้นไปไปถ่ายบนบนจุดที่ว่าผม
ยอดเลยครับ
โอ้บอกเป็นหยังบอกเป็นหยังไปเลยไปไปเลยก็ได้
อ่า
ก็เป็นอย่างแล้วแต่เลยครับ
เออแล้วแต่เลย
อ่า
นี่ครับรถไอ้ นี่เขามีกระปุงกระเป๋าวางแบบรถสนามบินรถไฟสนามบินเลยนะนะ
ผ่านเลยอ่ะ
รับบริการ
โอ้โอ้รถลาวเขาออกมาแล้วพี่น้องนี่นี่รถปากเซก็มาพอดีนี่อีกไงรถปากเซก็ไปแล้ว
เออรถปักเซกรุงเทพกรุงเทพปักเซ
โอ้โห เราเล่น กรุงเทพปากเซ
เรียกบัญชี
เราทำตัวเป็นเด็กเลย
เราตัวเป็นเด็ก
เนี่ยผมรู้สึกตึงหงิดตึงหงิดอะไรก็ไม่รู้แล้วแล้วมาก็เป็นจริง
เออ ได้ของดีเลย
แล้วค่ารถคนละเท่าไหร่อ้าย
คนละร้อย
คนละร้อยบาท
ถูกกว่ารถตู้อีก
โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง นี่ นี่แล้วแล้วเที่ยวเช้านี่ออกจากโมง จากนู้นมา
เที่ยวเที่ยวเช้านี่มันออกไปแล้วแล้วหกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง
อ่า
แล้วไอ้นี่แปดโมงครึ่ง
แม่นหกโมงแปดโมงครึ่ง
บอกมีมีมีเจ็ดโมงครึ่งบ่
เจ็ดโมงครึ่งมันบ่มีแหละ
ตอนนี้ผมกำลัง
เออเจ็ดโมง
มันมีมีประมาณหม่องเก้าห้าสิบ เก้าห้าสิบ
อ๋อโอ
เก้าห้าสิบแล้วก็สิบสอง
้
เที่ยวแรกนี่ออก
แล้วก็มีบ่าย
อ๋อ
โมงครึ่งเลยนะ
สองโมง บ่ายสี่โมง
แล้วแล้วแล้วพอดีผมแลกเงินมาหมดแล้วเนี่ยถ้าการจ่ายเป็นเงินกีบมันเท่าไหร่
จากวังเก่าไปตลาดดาวเรืองแล้วก็มาปัก คาแรกนี่ร้อยบาทนะครับ
เงินกีบเป็นหกสิบพันกีบ
หกสิบพันกีบอ๋อ
หกหมื่น
หกหมื่นโอเคเดี๋ยวเราจ่ายเป็นเงินกีบนะ
โอเค
เออสองคนแสนสองนี่
ชั่วโมง นะครับ แต่เรียนทีก็ตกคนละ
โอ้เดี๋ยวขอหน้าย่างนั่งข้างหน้า
หก จากจากจากดาวเรืองนี่ขึ้นตรงไหนครับ
ก็ขึ้นตรงไหนจากดาวเรือง
ตรงที่จะไปจอดนี่บอก
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะได้เห็น
หน้ารถ ตลาดดาวเรืองเลยป่ะ
ครับ
หน้ารถอยู่ที่ตลาดดาวเรือง
อ่า
นี่ครับเป็น
ก็
จุดจอดเท่านั้นอยู่ตลาดดาวเรือง
ช่องทางการเดินทางนะครับ
อืม
ตัวเลือกนะสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่จะมาธุระนะครับมาปักเซนะ
นี่วันนี้เราเหมารถ
ถือว่าสะดวกสบายมากอยาก
<laughs> ไม่มีคนนั่งเลยคนเป็นหลายๆคน
แนะนำ
ถามว่าสิ
ก็ยัง
ตอนนี้คนอาจจะยังไม่ค่อยเยอะนะครับเลย
พี่น้องสิไปปากซองบ่ก็มีการเหมาไปกับ
เลยแบบ
ก็ได้
อ๋อก็เหมาได้เอาไปปากซ่องอะไรพวกนี้
หรือว่า รถ รถเที่ยวกับบริการ
รถ
นี่เบอร์โทรเขาเนี่ยใช่ไหมบอ
บ่เป็นป้าย
มันไปนี่อันนี้
เป็น
ตัว
อันนั้นเป็นเบอร์โทรของอันนั้น
นี่ยังใหม่อยู่เลยนะ
<laughs> ของคนอื่น
แม่น
ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะไอ้ตัวหิ้ว
เออ
นอกจากงาน
เขาวิ่งมาห้าเดือนแล้วพี่น้องนะ
ได้ แล้วมีที่วางสัมภาระนะครับ
โอ้ตั้งแต่หลังสงกรานต์เนาะโอ้แล้ว
แอร์
ข้างหน้า
ก็ได้เป็น
เย็นกว้างขวางดี
เราตอนนี้ที่
แอร์เย็นกว้างขวางนะ
สะดวกสบาย
คือรถกรุงเทพปากเซ
อ้าวโทรศัพท์
รถกรุงเทพปากเซมาแล้วนะครับ
ไม่ใช้ระบบออโต้
นี่ก็ด่านทางหลวงครับด่านเก็บเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจะโทรคุยกับเพิ่นก่อนเพิ่นเพิ่นพัฒนาเพิ่นจะลงไปหาเพิ่นก่อน ขอจะโทรบอกเด้อ บ่ทันฟ้าที่มื้อนี้ตอนแรกที่ ยังสิได้ก็รอกันจังซี่ก็มันก็ได้นอนกันแค่นี้เนาะ
<laughs> รถปากเซคันที่หนึ่งจอดแล้ว อันนี้รถขาไปฮะนี่สวนกันมา ยินดีต้อนรับสู่ปากเซ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำปากเซนะ แม่น้ำโขงนะ โอ้โห วันนี้เรามาหน้าหนาวพี่น้อง โอ้น้ำโขงก็ยังแดงอยู่นะ ใช่ป่ะ นู่นมหานครปากเซ ตึกรามบ้านช่องกำลังสูงๆก็กำลังขึ้นนะครับ นี่ ถ้าจอดรถถ่ายคลิปเหรอ จอดรถถ่ายรูปได้ด้วย เขามาเที่ยวนะ จริงด้วย
แม่น้ำโขงครับ
โอ้โห
ครับครับ
สร้างมาหลายปีแล้วเนาะ สะพานเนี้ย สะพานนี้ข้ามแม่น้ำโขงฝั่งลาวไปหาฝั่งลาวนะครับ ไม่ใช่ฝั่งไทยไปหาฝั่งลาวนะ คือแม่น้ำโขงนี้เป็นส่วนของลาวทั้งหมดเนาะ โอ้ดาว นี่ได้ข่าวว่าเขามีตลาดตอนเย็นแล้วนะ นี่ไอคนขับรถรถเขียวนะพี่น้องนะ รถแปดโมงครึ่งนะ จาก ด่านนะช่องเม็กเนาะวังเต่า นะมาที่นี่ก็ประมาณจากโมงแล้วตอนนี้กุ๊กไก่กี่โมงเนี่ย
ตอนนี้เก้าโมงเป๊ะ
ครึ่งชั่วโมงเองพี่น้อง นั่งรถมาครึ่งชั่วโมงนะครับ แบบสบายๆเลยนะ ระยะทางประมาณเกือบสามสิบหลักเนาะ ยี่สิบกว่าหลัก
สี่สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดหลักเลยเหรออู้ไกลเหมือนกันนะ
ๆใช่ประมาณห้าสิบโลพี่
สี่เจ็ดสี่แปด
เอาเหรอ ผมนึกว่ายี่สิบโล
ใช่
โอ้สี่สิบกว่ากิโลนะพี่น้อง
ไกลอยู่
ถึงแล้วครับ ดาวเรือง สี่แยกปาโลมา เดี๋ยวเราจะดูจุดจอดรถเขียวนะ แต่ยังอย่างแรกต้องจ่ายตังค์เขาก่อน <laughs> ก่อนที่จะลงรถ
บ้านผู้สำคัญ ใหญ่มาก นะครับตลาดดาวเรือง นี่คือศูนย์กลางเศรษฐกิจของลาวใต้
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่จอดรถเขียวนะ
ปลาโลมา โลมาอีราวดี
จุดจอดเอา
เอออ๋อ อยู่ใกล้ๆกับรถตู้นี่ฮะที่จอดรถเขาอยู่นี่นะ อยู่หน้าธนาคารหรืออะไรเนี่ย อยู่ใกล้ๆกับ oppo
นี่นี่
เอออยู่ข้างเซเว่นเออเซเว่นปากเซมีแล้ว <laughs> สาขาสอง
เซเว่นตลาดดาวเรือง
โอเคเซเว่นตลาดเราเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราจอดจ่ายตังค์เขาก่อน รถก็จอดตรงนี้เลยบอก
ครับ
อ่า
จะจอดที่ข้างล่าง
โอเค
แต่ว่า
กุ๊กไก่คนละหกแสนเออหกหมื่น
ออกมือ
จุดจอดรถเขียวนะ ตลาดดาวเรือง อยู่หน้าเซเว่นนะพี่น้องนะ ตรงข้ามเซเว่นดาวเรืองนี้